สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องพบพ้อกันตลาดนัดโคกระบือหนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับฝากประชาสัมพันธ์ตอนนี้ยังมาเลยสนมไลฟ์สดใน เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กแฟนเพจเดินดูวัวงามนะครับ เฟซบุ๊กแฟนเพจเดินดูวัวงามนะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมาชมบรรยากาศสดกันทางไลฟ์สดเฟซบุ๊กนะครับแจ้งวันหยุดนะครับแอดมินหยุดจางคางพูดออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ งัวมันหายมันกลับไปทางนั้น งัวหายงัวหาย คุณก็น่าสาวหน่อยจอยๆสาวหน่อย ในในห่างต่อค่ากันอยู่ ครับในห่างต่อ สาวหน่อยเจ้าบาทนะครับสาวหน่อย หมื่นสองพันห้าร้อยนะครับแดงดีครับเนี่ยห้องที่หน่อยหน่อยต่อได้อีกหลายๆหน่อย ครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสิ โอ้แดงดีเนาะสูงร้อยสามหาเนี่ยนะครับ ครับ เอ่อคุณวีรพลสวัสดีครับสวัสดีนะครับนะครับพอดีเน็ตมันแหลกนะครับเน็ตมันแหลกนิดนึงเลยแบบ ครับมองมาเห็นนะครับตอนนี้นะครับ เพิ่นนั่นเพิ่นซื้องัวหายนะในห่างมันตองัวหายกันนี่ งัวหายงัวหายโอ้โหนั่นเพิ่นเพิ่นเพิ่น งัวหายงัวหาย ครับ สิได้กันจักบาท ได้กันมั้ย ได้กันหรือเปล่า สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม สี่หนึ่งสามหนึ่ง เก้าสองแปดนะครับสนใจโทรมาสอบถามนะครับ แดงดีนะพี่น้องครับ หมื่นสองห้าร้อยต่อได้อีกอยู่นะครับ สาวน้อยสูงร้อยสามห้านะครับขาดน้ำเลี้ยงจักน้อยนะครับ ราคาเงินหมื่นโอ้เนี่ยมันงัวหายนะ หมื่นอันนั้นเพิ่นเพิ่นสิเอาหมื่นสองนี่นะต่อ เอาเอาเอาไปหยอกงัว ครับไป ในห่าง เอา เกิดขาดขึ้นมาเลยนะ หาหยอก ครับ หมื่นสองห้าร้อยมันสี่งัวหาย
ขนมข้าวเหนียวปิ้งไข่ปิ้ง
ครับไปไป งัวขาวเป็นไงเนาะงัวขาวนี่ อยากเบิ่งงัวขาวงัว แม่ลูกเจ้าบาทนะครับงัวขาวนี่ แม่ลูกลูกผู้ค่าจักบาทหนึ่ง หมื่นห้าหมื่นห้า อ๋อ แม่ลูกลูกลูกแรกผม เขาวันเด็กกัน ต่อได้รถได้อีกหมื่นห้าพี่น้องสองตัวพี่น้องแม่ลูกลูกผู้นะ สูงนะครับสูงประมาณร้อยสามสิบนะครับงัวขาว สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนี่ อัน บ่ได้ถึงนั่นนะครับหมื่นห้าก็มีได้พี่น้องแม่ลูกนะครับ ครับแม่ลูกครับ ครับต่อได้อีกนะ ได้กันบ่ ได้กันบ่ ว่าให้ว่าให้ ว่าให้ ครับ มันมีงัวงามนี่ท่านนี่ก็มีงัวงามสาว ครับสาวงามๆแบบมีเดี๋ยวมีงัวงาม งัวงาม ครับ นี่เลยงัวงามก็มีเดี๋ยวแต่ว่า บ่เห็น บ่เห็นคนขาย แม่ลูกแม่ลูกเจ้าบาทครับป่าน
สองหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน
หมื่นเจ็ดพันนะครับหมื่นเจ็ดพันนะครับหัวโคมแม่ลูกลูกแม่ยังดีโคมละหมื่นเจ็ดต่อได้ลดได้อีกนะครับ แม่สูงร้อยสามสิบบวกนะ ลูกประมาณสี่ตัวห้าตัวนี่ละลูกสี่ตัวห้าตัว ครับ แม่ลูกลูกตัวเมีย หมื่นกว่าบาท โอ้โคมละหมื่นก็มีพี่น้องครับ แล้วขาดน้ำเลี้ยงแต่ว่ามันเป็นงัวขี้โพนะครับงัวขี้โพงัวขี้พล หมื่นกว่าบาท นี่เบอร์ติดต่อประมาณนี้ เบอร์เบอร์อย่างนะครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าศูนย์สาม
ห้าศูนย์สาม
ห้าแปดศูนย์เจ็ด
ห้าแปดศูนย์เจ็ดนี่นะสนใจโทรมาสอบถามมึงนะแม่ลูกลูกตัวแม่พี่น้องนะ หมื่นกว่าบาทโอ้ ก็เลี้ยงนะเกือบแอดมินพายางเลาะอ้อมเมืองขาอ้อมเมืองหลังนะ ว่ามันขาดน้ำเลี้ยงนะ ว่ามันขาดน้ำ
หลายตัวเลย
เยอะเยอะแบบ นะครับ เครื่องดำเนี่ยนะครับ ครับ เครื่องดำนะครับ หมื่น หมื่นกว่าบาทแม่ลูก โทรมาสอบถามมึงเอานะครับต่อรองเอานะครับ เมื่อนี้ทางโซน นับงัวเนื้อกันหนาแน่นอยู่ได้อพี่น้องนะครับงัวเนื้อกันหนาแน่นอยู่นะครับ ครับงัวเนื้อกันหนาแน่นอยู่นะครับ ครับ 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 หน้าจอหมุนขอโทษขออภัยหลายนะครับพอดีแอดมินนะครับ บางที่ก็ลืมตัวนะครับลืมตัวนะครับ ครับบางที่ก็ลืมนะครับ ครับ ว่ามีมีงัว สาวหน่อยงามๆอยู่ในสองตัว บ่เห็นเจ้าของนะครับหาเจ้าของบ่พอ บ่เห็นเจ้าของ งัวจ่อยๆ งัวจ่อย งัวแดงๆงัวแดงๆ หมื่นสี่มันขายกันแล้วอย่างนี้อันเดียวตัวนี้ นะเพิ่นซื้อกันแล้วหมื่นสี่สั่นนะ งัวสาว งัวสาว เอาบักผู้ บักผู้ให้ราคากันอยู่ งัวผู้งัวเนื้อ ขายจักบาทงัวเนื้อ หมื่นหมื่นเท่าไหร่ หมื่นซื่อๆนะครับ เปิดราคานะสูงร้อยยี่สิบห้าบวกเนาะหมื่นซื่อๆงัวผู้ครับ ป่ามันต่อราคากันอยู่มันกำลังให้ให้ราคากันอยู่ครับ ครับ อ่ะนะครับ เอ่อหน้าจอหมุนขอโทษเข้าไปนะสวัสดีนะครับคุณวีรพลนะครับ งัวผู้งัวผู้นะครับหมื่นนะสันนะครับ สูงร้อยยี่สิบห้านะครับ เปิดราคาหมื่นหนึ่งนะสันนะ อ่าพ่อมีเนื้ออยู่นะครับสูงร้อย สิบแต่ร้อยสามเนี่ย เพอเพอนี่ร้อยสามสิบเนี่ย ร้อยยี่สิบห้าบวกนะหมื่นหนึ่งนะครับ งัวเนื้อ บรรยากาศกับพ่อไปได้อยู่นะครับวันนี้นะครับ อ่าป้ากุ้งสวัสดีครับป้ากุ้งสวัสดีครับนะครับ เดี๋ยว สายๆสิลงคลิปให้นะครับสิลงคลิปในโปรไฟล์ให้นะครับ นะครับอาจจะ เลื่อนเป็นทอดแรงๆนะครับเพราะว่า เน็ตไม่ค่อยดีนะครับช่วงนี้เน็ตไม่ค่อยดีนะครับ นะครับมื้อนี้มาร้อยเอ็ดกับไกลไกลจากบ้านเติบอยู่นะครับเพื่อที่กลับบ้านกับ สิบโมงกว่าแล้วนะครับส่วนจะกินข้าวแล้วเตรียมตัวแล้วนะครับ ครับบางที่ก็อาจจะเที่ยงพุ่นละนะครับจึงสิได้ลงคลิปให้นะครับ ครับมื้อนี้บรรยากาศคึกคักนะครับ งัวใส่ใหญ่ก็มีอยู่แต่ว่า บ่เห็นเจ้าของครับ ใส่ใหญ่ๆเนี่ยอยากอยากรู้ราคาอยู่นะงัวงัวผูใหญ่ๆ บ่เห็นเจ้าของ ครับ หาเบิ่งแต่งัวหน่อยนะครับ อ๋อนั่นๆๆในห้างซื้อแล้วในห้างซื้อแล้วไปถามมันก็ได้มันได้กันจักบาทเนาะ งัวเนื้องัวใหญ่ในห้างซื้อ สามหมื่นสาม
หมื่นกว่า
ห้าง
ชื่อสามหมื่นสามมาบ่
โอ้ซื้อสามหมื่นสามห้างเวียด ในห้างเวียดซื้อมันซื้อนะครับ ได้หลายปานใดนะครับ
สองหมื่นสอง
เศร้าสองมันได้กันใหญ่กว่าเนาะ โอ้ สูงร้อยแต่ร้อยห้าสิบนี่เนาะในห้างมันซื้อเศร้าสองครับ ร้อยสี่สิบเจ็ด แต่ร้อยห้า แม่แยกลูก แม่แยกลูก นะครับ ไปนะครับ อ่า แอล วี สิบเจ็ด ครับ แอล วี สิบเจ็ด พี่น้องครับ ไปแล้วนะ ในห้างเวียดเพิ่นซื้องัวนะครับ ซื้องัวนะงัวแม่ก็ซื้อนะเนาะ ในห้างเวียดนามซื้อทั้งงัวแม่งัวผู้ซื้อหมดเลยนะวางแต่ได้ราคานะซาวสี่เบิ่งเบิ่ง งัวตัวละเศร้า ท่านนี่มันต่อราคากันอยู่ ครับ มัน มันคือหายไหม มันทางดังใส่ ครับ อ่ะครับมื้อนี้แอดมินก็สิขอตัวแล้วนะครับ บรรยากาศกับ ข้อสังเกตนะครับมื้อนี้นะครับ ราคางัวเนื้อราคานะครับ ครับ ครับงัวสาวงัวเนื้อนะครับ โอ้ยโอ้ยงัวขึ้นงัวขึ้น ไปไปเดี๋ยวแอดมินสิพาไปเบิ่งควายต่อนะครับเดี๋ยวแอดมินสิขออนุญาตลงไลฟ์สดจักห้านาทีนะครับ ไป ไปเบรกกินน้ำก่อนนะครับ ไปเบรกกินน้ำจักห้านาทีก่อนนะครับ นะครับ ไปเบรกกินน้ำจักห้านาทีก่อนนะครับ เดี๋ยวท่านใดต้องการอัปเดตราคานะครับ ทางตลาดควายนะครับ